ที่หูว่าฉันปลื้มเธอ แค่นี้ฉันก็พร้อมเปิดใจ
กราบสวัสดีน้องๆชาว xshot แล้วก็คุณผู้ชมทุกๆท่านกันด้วยนะครับผม สำหรับคลิปนี้ ผมจะมาสอนน้องๆหาไอเทม title แล้วก็ไอเทม name card นะครับผมแบบถาวรฟรีๆย้ำนะครับว่าฟรีๆเลย ไอเทม เอ่อ title แล้วก็ไอเทม name card คืออะไรนะครับผม ก่อนอื่นเลย นี่นะครับผมไอเทม name card ไอเทม name card ก็จะเป็นไอเทมพื้นหลังนะครับผม แบบนี้เลยยืนหยัดต่อสู้นะครับผมสีเหลืองๆเนาะ เป็น เป็นกรอบชื่อนะครับผมของของเราเวลาเราอยู่ในห้องรอนะครับผมก็จะเป็นแบบนี้เลย ส่วนไอเทม title นะครับผม ก็จะเป็น ฉายาเนาะ นี่นะครับผมเป็นไอเทมแบบนี้เนาะไอเทม title ไอเทม title ที่ผมใส่อยู่นะครับ อ๋อเดี๋ยวผมจะใส่เป็นอันนี้แล้วกัน Achievement อ่า Lover นะครับผมผมจะใส่เป็นไอเทมตัวนี้อ่า เป็น ฉายาอันนี้นะครับผม ฉายานะครับผมก็จะขึ้นบนหัวตัวละครเรานะครับ เวลาเราอยู่ในห้อง แข่งขันเนาะหรืออยู่ใน dungeon มันก็จะขึ้นบนหัวเราแบบนี้นะครับผม ตามนี้เลย จะเป็นฉายานะครับ สำหรับไอเทม title แล้วก็ ไอเทม name card นะครับผมสามารถหาจากตรงไหน เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับผม ให้เรามาที่หน้าล็อบนะครับแล้วก็ มาตรงนี้นะครับผม ตรงข้างล่างสุดเลยเป็นรูปถ้วยรางวัลเนาะเขียนว่าผลงานให้เรากดเข้าไปเลย จากนั้นนะครับผมก็จะมี ความสำเร็จมากมายเลย พวกตรงนี้นะครับผมก็จะเป็นแบบ อันนี้เป็นแมตช์ พี วี พี นะครับผม ดูตรง Ghost Mode แล้วกัน Ghost Mode นะครับผมก็จะเป็น name card ค่าไวนรกนะครับถาวรเนาะ นี่เลยให้เราแบบ ฆ่าสองคน อ่าเป็น Ghost นะครับผมเป็นเป็น Ghost เนาะแล้วก็กด F ภายในภายในเวลา ภายในระยะเวลาที่เราเป็น Ghost นะครับผม ไม่ดิ ภายในระยะเวลาที่เรากด F นะครับผม ให้เราฆ่าต่อเนื่องกันสองคนแล้วก็จะผ่านตรงนี้เนาะ ก็จะได้เป็น name card นี้มาเลย แล้วก็ มันก็จะมีอีกเยอะแยะนะนะครับผมให้น้องๆเลื่อนหาดูเอาได้เลยเพราะว่ามันจะมีเยอะมากพวก name card พวก เอ่ title เนาะหรือฉายาจะมีค่อนข้างเยอะนะครับผม จะอยู่ในเอ่อ พี วี พี บ้างอยู่ในอันนี้บ้างแล้วก็อยู่ใน พี วี อี บ้าง พี วี อี โหมดนะผมเอาเป็น สิบสอง อารามแล้วกัน สิบสอง อารามก็จะเป็นแบบ title นะครับ เอ่อฆ่า monster ในอารามนะครับผมให้ครบ สามพัน ตัวเนาะก็จะได้เป็น title ตัวนี้มาเลยให้น้องๆกดเข้าไปดูเลยนะครับผมว่ามันให้ทำกี่ตัวบ้างอะไรยังไงบ้าง มันก็จะมีประมาณนี้นะครับผมพวก title พวก name card น้องๆเลื่อนหาเอาเลยนะครับผมว่า อันไหนมันได้อะไรบ้าง แล้วก็ไปทำเอานะครับผม ถ้าตรงไหนที่น้องๆทำ ไม่เข้าใจนะครับผมว่า เออพี่ผมอยากได้ title นี้อะแต่ว่า ไม่รู้มันทำยังไงอะเนี่ยมัน ให้ทำอันนี้ครับผมแต่ผมไม่เข้าใจว่ามันให้ทำอะไร น้องๆสามารถแคปนะครับผมแล้วก็ ทัก Facebook ผมเข้ามาได้เลย Facebook ก็ตามนี้เลยนะครับผมตามด้านล่างนี้เลยสามารถ ทักเข้ามาได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะสอนวิธีทำเนาะ แล้วก็ตรงนี้นะครับผม ให้เรา คลิกที่ภาพรวมผลงานนะครับผม แล้วก็เช็คค่าตอบแทนดาวนะครับผมคลิกเข้าไปเลย ตรงนี้จะเป็น title นะครับผมหรือฉายาเนาะสองอันจะใช้แต้มแรกนะครับ อันแรกก็ใช้ สามพัน แต้มนะครับผมแล้วก็ ฉายาที่สองคือใช้ หนึ่งหมื่น แต้มนะครับ ส่วนปืนแปดดาวนะครับใช้เป็น หนึ่งหมื่นหกพัน แต้มนะครับผม ถามว่า เอาแต้มมาจากตรงไหนนะครับแต้มนี่เลยสมมุติว่า เราทำอันนี้สำเร็จนะครับผมก็จะได้หนึ่งร้อยห้าสิบแต้ม ทำอันนี้ก็จะได้สิบแต้มยี่สิบแต้มอะไรแต้มประมาณนี้นะครับผม นี่เลย อยากได้แต้มเท่าไหร่ก็ทำอันนั้นนะครับผมทำไปเรื่อยเลยแล้วแต้มมันก็จะเก็บสะสมไปเรื่อยเลย แล้วก็ก็ จากนั้นนะครับผมแล้วก็ถ้าแต้มเราถึงแล้วเราก็กดรับรางวัลนะครับผมมันก็จะได้ ของเนาะ สำหรับน้องๆนะครับผมท่านไหนที่อยากได้ เนมการ์ดหรือ title สวยๆเอาไว้ไปใส่เท่ๆนะครับผม ก็สามารถมาทำตรงนี้กันได้เลยนะครับ โอเคเดี๋ยวผมจะมีเพิ่มเติม อีกสักนิดหนึ่งเนาะสำหรับ อันนี้เนาะจะเป็นชุดนะครับผมแล้วก็ไอเทมฟรีๆเนาะ อีกอันนึงแต่ว่าอันนี้มันจะไม่ถาวรนะครับผม มันจะเป็นแบบวันเนาะให้เราไปที่ มอนะครับผมหรือว่าที่ร้านค้าเนาะกดเข้าไปเลย แล้วก็กดที่ตู้โชว์นะครับผม เลือกมาอันที่สองนะครับ นี่เลย อันนี้นะครับผมจะมีเป็นไอเทมส่วนหลังนะครับผม แล้วก็จะเป็นทรงผม มีเสื้อ มีกางเกงนะครับผม แล้วก็ยังมีเครื่องประดับส่วนหัวด้วยนะครับ เครื่องประดับส่วนหัวจะบวกเคลื่อนที่ไวสองนะครับ แล้วก็ค่าเสียง ร้อยเปอร์เซ็นต์ บวกเยอะมากเลยเนาะ แล้วก็ กางเกงนะครับ จะบวกค่าชื่อเสียง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เสื้อก็จะบวกค่าชื่อเสียง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ทรงผมก็จะบวกค่าเสียงอีก ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับผม ใส่สามชิ้นก็จะ active ด้วย สำหรับน้องๆนะครับผมที่แบบ อยากจะ เอาชุดไปใส่เล่นๆ เอาไปใส่ ลงคู่รักก็ได้นะครับผม เนี่ยพวกนี้ มันจะได้ อี พี หรือชื่อเสียงเยอะขึ้นนะครับ ทำให้เราเวลไวขึ้นเนาะ แล้วก็ ยังมีเป็นไอเทมนะครับผม เป็นการ์ดเต้น แล้วก็เป็นไอเทม รอยเท้านะครับผม เป็นเอฟเฟกต์รอยเท้าเนาะ ส่วนที่จะต้องเอามาแลกนะครับผม ที่จะใช้แลกก็คือคูปองการ์ด A คูปองการ์ด A สามารถหาจากไหนนะครับผม คูปองการ์ด A สามารถหาได้จากภารกิจประจำวันเลย มันจะเป็นภารกิจประจำวันนะครับผม ให้เราเลือกเลือกดูภารกิจประจำวัน อย่างเช่นนี้เลย พี วี พี Mode หนึ่งร้อย คิวนะครับผม ก็คือ ค่า หนึ่งร้อย คิว ใน พี วี พี นะครับผม ก็จะได้เป็นการ์ด A มาเลย แล้วก็ หรือไม่ก็มาที่ Active ก็ได้นะครับ Active ก็จะเป็นนี่เลย เป็นกล่องพวกนี้นะครับผม ก็จะได้เป็นเศษ การ์ด A นะครับ แล้วก็ นี่เลย เศษการ์ด A เนาะ สามสิบ เศษการ์ด A หกสิบ นะครับผม อะไรประมาณนี้เนาะ มันจะได้เศษ มันจะสุ่มได้ ได้นะครับผม ไม่ได้ มันไม่ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ สามารถทำตรงนี้ได้เลย ให้เราทำตามภารกิจพวกนี้นะครับผม เพื่อรับแต้ม หนึ่งร้อย แต้มก็ได้ห้ากล่องเลยนะครับ สำหรับ น้องๆที่อยากจะ ได้การ์ด A นะครับผม ก็เอามาทำตรงนี้เนาะ แล้วก็เอาการ์ด A ไปแลกได้เลย โอเค เดี๋ยวผมจะพาน้องๆนะครับผมไปดูท่าเต้น แล้วก็เอฟเฟกต์ของ รอยเท้าเนาะ ว่าไอไอเทมรอยเท้ามันเป็นเอฟเฟกต์แบบไหนนะครับ โอเค ไปดูกันเลยครับ โอเค เดี๋ยวเรามาดูเป็นเอฟเฟกต์รอยเท้ากันก่อนนะครับผม เดี๋ยวผมจะใช้เป็นมีดนี้นะครับผมแล้วก็กด C เพื่อให้มันเป็นมุมมองบุคคลที่สามนะครับ มันจะได้เห็นชัดๆเนาะ เอฟเฟกต์รอยเท้านะครับผม ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ เวลาเราเดินนะครับ หรือเราวิ่ง เวลาเราวิ่งนะครับ มันก็จะ เป็น โน้ตเพลงใช่ไหม มันจะเป็นโน้ตเพลงนะครับผมตามรอยเท้าที่เราวิ่งเลยขึ้นมาเนาะก็ประมาณนี้นะครับผม นี่เลยประมาณนี้เนาะ ต่อไปนะครับผมจะเป็นท่าเต้นนะครับ นี่นะครับผมเป็นท่าเต้นเนาะ ท่าเต้นก็จะเป็น เปียโนใช่ไหมเปียโนดิใช่ไหม <laughs> เปียโนนะครับผม โอเคก็เป็นเปียโนนะค่อนข้างสวยนะครับผม สำหรับน้องๆนะครับ ท่านไหนที่แบบ อยากจะได้ไอเทมพวกนี้มาไว้ใช้นะครับผมก็สามารถไปทำภารกิจเอาการ์ด A มาแลกได้เลยนะครับผมไอเทมพวกนี้จะเป็น ไอเทมแบบเป็นวันเนาะไม่ถาวรนะครับผมแต่ว่าการ์ด A สามารถแลก ไปทำภารกิจมาได้ทุกวันนะครับ โอเคครับถ้า น้องๆและ คุณผู้ชมท่านไหนชอบคลิปแนวนี้นะครับผม ที่มาสอนหาของมาสอนเทคนิคต่างๆภายในเกมนะครับผมก็ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับผมจะได้เป็นกำลังให้เป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปเนาะ แล้วก็ อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆหรือคลิปต่อไปที่ผมจะทำเพิ่มมานะครับผม โอเคครับสำหรับ วันนี้ก็ลาคุณผู้ชมทุกๆท่านไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับ บ๊ายบาย